ยิ้มหวาน
เดี๋ยว
สวัสดีครับผมนายพิชิตพงษ์คำบุญเหลือครับชื่อเล่นน้องเอิร์ธครับอายุ สิบเก้า ปีครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่นครับสาขาบริหารธุรกิจครับแล้วก็รับงานร้องเพลงด้วยครับแล้วก็ขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านด้วยครับ
โอ้
เสียงเสียงบักลาเอิร์ธนี่เป็นดาลัมมวนเว้ย
<laughs> ขอบคุณครับ
พ่อมักแล้วตอนนี้มักเริ่มมักแล้ว
ขอบคุณครับ
มักอีกทำไมถึงอยากมารายการหมอลำไอดอลคะ
ก็ผมอยากลองเปิดประสบการณ์ดูครับเพราะว่าชีวิตนี้คือร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี แล้วไม่เคยไปแข่งประกวดร้องเพลงหรือว่าแบบมาแข่งรายการแบบนี้เลยครับ ทำไมถึงเข้ามาอยู่ในวงการร้องเพลงได้จุดเริ่มต้นก็คือตอนนั้นเอ้ยยังเรียนเรียนอยู่มัธยมคุณพ่อคือโดนโกงบ่อยมากผมยังไม่รู้อะไรมากครับแต่ว่าก็พอรับรู้ได้ว่าพ่อเดือดร้อนเกือบเข้าคุกครั้งหนึ่งเลยครับ
เราเห็นคุณพ่อเดือดร้อนเราก็เลยอยากแบ่งเบาภาระของคุณพ่อครับ เลยเป็นจุดเริ่มต้นครับทำให้ผมอยากร้องเพลง ช่วงนั้นเริ่มมี TikTok เข้ามาครับแล้วผมก็เห็นเขาขายของกันเขามีรายได้นะครับผมก็เลยสนใจก็ทำคอนเทนต์ร้องเพลงไลฟ์สดขายของไปด้วยครับผมควบคู่แล้วก็มีน้องชายแล้วก็คุณแม่นะครับช่วย
ถ้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหมทั้งเรียนทั้งทำงานทั้งทำธุรกิจผมว่า เหนื่อยเหนื่อยมากนะครับมันยุ่งแบบมันทำงานเป็นเด็กที่ทำงานมาตั้งแต่ สิบสี่ ขวบจนจนจนเรียนจบม หก แต่ผมมองว่าความคุ้มค่าที่เราได้กลับมามันมันคุ้มค่ากับแรงที่เราเสียไป ผมอยากเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวครับแล้วก็ทำธุรกิจด้วยครับ ผมก็รู้สึกว่าอาชีพนี้มันมันต่อยอดได้ไกลมากๆครับไปได้ไกลมากๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เป็นเสาหลักของบ้านครับ
ทำให้ช่วยปลดหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้บางส่วนครับแล้วก็รายการนี้เป็นอีกหนึ่งหนทางที่ผมจะได้ต่อยอดให้ครอบครัวได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับผม
ฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับเอิร์ธก็จะทำให้เต็มที่นะครับทำให้สมกับที่วันนี้ได้มีโอกาสผมจะสู้สุดใจเพื่อครอบครัวครับ แล้วก็ผมจะใส่เกินร้อยแน่นอนครับวันนี้
พ่อ ไม่หนูเห็นพี่เขาดังอยู่ใน TikTok นะจริงๆจริงๆพี่เขาเป็นคนดังใน TikTok เป็น เอฟ ซี พี่เขานะเพราะว่าเวลาพี่เขาขายของนะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ
โอ้เคยไปเอฟบ่ลูก
บัว <laughs> แต่ว่าทุกวันมากเล่าเมีย
มื้อนี้สิมาโชว์อีหยังค่ะ
มื้อนี้น้องเอิร์ธสิมาร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอของพี่เบิร์ดธงชัยครับผม
นานเท่าไหร่ก็รอเอามาเฮ็ดเป็นเวอร์ชันหมอลำ
เป็นแต่สนใจแล้วบักลา
น่าสนใจครับ
เอาเต็มร้อยเลยเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
มีกีตาร์ด้วย
โอ้เล่นกีตาร์พ่อ
เล่นกีตาร์เองพ่อ
ไว้แล้ว
เพลงอาการมันออก นิ่งๆหน่อย ยิ้มตลอดเลย
มากกีตาร์ เขาแย่ตัวเองเฉยๆ
นางเอ๋ย เจ้าสร้างให้ท่าผลาหักอ้ายคือต่อ ลืมแล้วไปนอสัญญาหักแปรผันแล้วตี อ้ายคนนี้ยังทวินเคียงกายอยู่ ขอให้นางโปรดรับรู้ดนซ้ำใด อ้ายสิทาเด้อ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ สาวผู้โกลีอยู่แจใด คือจังฟ้าถ้าฝนคือจังคนท่าแฟนผู้สาวแก้มเป็นแว่นบอกอายให้คล้องถ้าคือไปเสียงไปจอยบ่หวนคืนเต่ามาเจ้าสิหูบ่ว่าอายคนนี้คิดฮอด ยามใดเจ้าสิกลับมา บาดใดนา จังสิได้พอ ถ้าคอยเพียงแต่เธอ หวนคืนมา หาอายอีกได้บ่ เจ้าก็หู ดีเต็ม อก ว่ามันเหงา คักซ้ำใด ยามเจ้าจากไป ไกลฉันนอ น้องสั่งให้รอ อายก็รอยังมีจุดหมาย บ่มีผู้ใด เหตุให้ ใจ เจ้าเปลี่ยนไปแน่นอน มันสิเหน็บหนาวเหงา สำใด บ่เหตุให้เจ้าใจอ่อน แม่นแดดตกร้อน ขอเพียงเจ้าหักกันสิดนสำใด ก็สิรอ แม่นแดดตกร้อน ขอเพียงเจ้าหักกัน สิดนสำใด ก็สิรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ